ครับ พี่น้องถามว่ามีกลุ่มหนึ่ง เขายอมรับ ในวิชาตะซาวุฟ และนำมาเป็นแนวทาง อยากถามอาจารย์ว่าเรื่องนี้เป็นชิริกหรือเปล่าครับ
ตะซาวุฟ
เรื่องของตะซาวุฟ
คือตะซาวุฟ มันมีอยู่สองนัยยะด้วยกัน
ครับ
ถ้าตะซาวุฟที่หมายถึงอัซซุ
อืม
หมายถึงความสมถะ
ครับ
ความเคร่งครัดในศาสนา
อืม
ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่มีความสมถะเป็นคนที่เคร่งครัด
สลาม ก็มี ครับ อืม
ในศาสนาเพราะงั้นอย่าง ในมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรเนี่ยก็มีสอนวิชาตะซาวุฟในคณะอุซูลุดดีน
ครับ ครับ
มีสอนวิชาแต่ตะซาวุฟที่เขาพูดเนี่ยหมายถึง
ความสมถะเคร่งครัด
ความเคร่งครัดความสมถะ
อืม
และก็ประวัติของซอฮาบะห์
ครับ แบบนั้น
แต่ถ้าแบบนั้นแต่ถ้า ตะซาวุฟอีกแง่หนึ่ง ที่คนบ้านเราเข้าใจก็คือพอเรียนแล้วมันมีตัวนอกตัวในแล้วสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้มีหูทิพตาทิพญาณทิพย์นะคนละเรื่องกันคนละ
ที่
ถามว่าจะเอาในแง่ไหนอ่ะ
ก็คือพี่น้องถามว่ามันเป็นชิริกไหมไอ้ตะซาวุฟเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาอันนี้แง่ไหนอ่ะ
ครับ
ไปเอาตะซาวุฟ
ถ้าในแง่ประเด็นแรกก็คือไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันคือลักษณะ
เดี๋ยวจะกลับบ้านไหม
คุณลักษณะของซอฮาบะห์อยู่แล้วอาจารย์ กลับเสียอาจารย์
ปิดตานอกเอาตาในกลับบ้านหน่อยนี่
หลับตาขับรถเลยนะ
เขา
หน้าตามี
มีตานอกมีตาใน มีตานอกมีตาใน มีตัวนอกมีตัวใน
แบบนี้
เขามีวะฮดะติลวูญูดต้อง
มองทุกอย่างเป็นอัลลอฮ์
มองทุกอย่างเป็นอัลลอฮ์เป็นหนึ่งเดียวหมดวะฮดะติลวูญูด
ครับ
คือถ้า ในกรณีอย่างนี้ไม่ใช่แนวทางของนบีไม่ใช่แนวทางของซอฮาบะห์
ของซอฮาบะห์
คนละเรื่องแล้วใช่ไหม
ครับ
คือถ้าเรียนตะซาวุฟเพื่อที่จะให้เป็น นักซูฟีได้เป็นอะห์ลุลกะชับ อะห์ลุลกัชฟี
ครับมองตาทิพย์เห็นนู่นเห็นนี่
อันนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่นบีสอนไม่ใช่เป็นสิ่งที่ซอฮาบะห์ได้สืบทอดกันมา
ครับ อย่างแรกไม่มีปัญหา คือเป็นลักษณะของการสมถะเรื่องของความเคร่งครัด
ถ้าเอาคำว่าตะซาวุฟในความหมายของคำว่าสมถะเคร่งครัด
ครับ อันนั้นคือไม่มีปัญหาครับแต่ในประการที่สอง
แต่
คือสิ่งที่เกินเลยจากอิสลามและลักษณะที่เกินเลยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นชิริกไหมอาจารย์
ถือว่าเป็นชิริกไหมต้องดูในแต่ละเรื่อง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 
ครับ
คือคำว่าชิริกก็คือการยก ไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยให้ไปตีเสมอ
อ๋อ
สถานะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างนั้นแหละคือชิริก
ครับ ครับ
ถ้าความหมายของคำว่าชิริกชิริกในดุนยาไม่เป็นไรอาจารย์รอชิดีนมีคู่ไหมไม่ได้อยู่คนเดียว
ครับมีคู่
มีคู่อันนั้นแหละอาจารย์รอชิดีนชิริกแหละ
ครับ
ชิริกก็คือคู่หรือมีส่วนร่วม
ครับ
คู่ชีวิต
คู่ชีวิต
มีคู่ละชิริกละ
ครับชิริกกัน
ชิริกคือ ในเรื่องของดุนยาเนี่ยไม่เป็นไรแต่เรื่องของอะกีดะห์เรื่องความเชื่อศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ยจะมีชิริกไม่ได้
อืม
จะมีชิริกถ้ามีอีหม่านชิริกต้องไม่มีถ้ามีชิริกต้องมันก็ไม่มีอีหม่านคือมันอยู่ปนกันไม่ได้มันต้องมีอย่างหนึ่งอย่างใด
ครับ ครับ
เหมือนกับที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลลซีนะอามานูวะลัมยัลบิซูอีมานะฮุมบิซุลมินมันคนที่อีหม่านเนี่ยการอีหม่านของเขาจะต้องไม่มีซุลไปปน ซุลกับอีหม่านมันปนกันไม่ได้ซอฮาบะห์ก็สงสัย
อืม ครับ ว่าซุนคืออะไร
ไปถามนบี
ครับ
นบีก็อ่านกุรอานในซูเราะห์ลุกมานให้ฟัง ยาบุนัยยะลาตุชริกบิลลาลูกเอ๋ยอย่าชิริกต่ออัลลอฮ์นะ อินนัชชิรกะละซุลมุนอะซีมชิริกซุลนั่นแหละมันคือชิริก
ครับ
ซอฮาบะห์ก็ได้เข้าใจอ๋อที่อัลลอฮ์บอกอีหม่านจะต้องไม่มีซุลไปปนก็คืออีหม่านจะต้องไม่มีชิริกไปปนคือมันอยู่ปนกันไม่ได้
อืม ครับ
เพราะงั้นถ้ามีชิริกแปลว่าอีหม่านมันไปละคือถ้ามีอีหม่านชิริกมันต้องไม่มาอย่าเอามาปนกัน
ครับ
อย่าเอามาปนกัน
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
เพราะงั้นในกรณีเนี่ย ที่ถามว่าเป็นชิริกไหม ก็คือไปดูสิ ยกสถานะของบุคคล ตีเสมออัลลอฮ์ไหม
อืม
มีไหม
ครับมีกลุ่มซูฟีเนี่ยก็ไป
รู้เป็นผู้ที่รู้เรื่องเกบ
อืม
มองเห็นสวรรค์นรก
ครับ
หรือเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นนะมีหูทิพตาทิพยานทิพ
ครับ
มีไหมมีไหม
มี
มีเรื่อง
ก็คือเรื่องของ กัช
แม้กระทั่งใน ตำราเล่มเขียว
ของยะมาอะห์ตับลีกก็มี
ของญะมาอะห์ตับลีกทำไม
ก็เชื่อเรื่องกัชเหมือนกัน
ทำไมล่ะก็ญะมาอะห์ตับลีกก็คือหนึ่งในกลุ่มซูฟีตอริกัตนี่แหละ
ครับคือแตกขั้วออกมาจากซูฟีอีกแขนงหนึ่งมาเป็นกลุ่มญะมาอะห์ตับลีก
ซูฟีเกิดใหม่
เกิดใหม่
เกิดจากการรวมมาหลายสายด้วยกันนักชบันดียะกลุ่มไหนต่อกลุ่มไหนก็
ครับ อืม ซูฟีน้องใหม่
ซูฟีน้องแต่ไม่ใหม่ละประมาณสัก100 ปีแล้ว
ตอนนี้ปัจจุบันนี้เป็น100 ปีแล้ว
ครับ
ครับผมก็
มันมีเรื่องชิริกที่ปะปนอยู่
ก็อันนี้พี่น้องก็ได้คำตอบแล้วนะพูดถึงก็คือในประเด็นที่หนึ่งก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะในเรื่องของความสมถะเรื่องของความเคร่งครัดส่วนเรื่องที่สองนั่นคือเรื่องเกินเลยนอกจากอิสลามก็ถือว่าเป็น
ครับ
จะพิจารณาว่าเป็นชิริกไหมก็ต้องดูแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นแต่ก็คือถือว่าผิดในหลักการอิสลามนะครับ